ชุมชนวัดธาตุเสร็จจากงานบุญบั้งไฟ อย่าลืมนะครับวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับบุญสัมหะบุญสัมหะ เสริมชะตาสิริมงคลเสริมสิริมงคลบุญญาบารมี แน่ นะที่วัดโพชัยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมอย่าพลาดเป็นเจ้าของโรงทานได้นะครับ มานะครับชุมชนวัดธาตุสัญลักษณ์ก็จะเป็น เป็นอะไรท่านอาจารย์ยอดยิ่งวิเคราะห์หน่อย
นะครับในส่วนของขบวนเริ่มจากผู้เชิญป้ายของชุมชนวัดธาตุนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการนำเอาเครื่องแต่งกายภาคแบบอีสานนะครับ มาประยุกต์รวมกันกับในรูปแบบของรัตนโกสินทร์นะครับ ลักษณะของสุภาพสตรีนะครับจะนุ่งผ้าถุงยาวกรอบกรอบเข่า นะครับ แล้วก็จะมี การห่มผ้าสบายครับเสื้อที่ใส่นะครับเรียกว่าเสื้อป้ายหรือเสื้อปัดนะครับเป็นรูปแบบของทาง ล้านช้างแล้วก็ล้านนา แล้วก็ในของอีสานบางส่วนโดยเฉพาะในกลุ่มชาติพันธุ์ลื้อนะครับแล้วก็ชาติพันธุ์พวน นะครับผ้าถุงนั้น ถ้าจะดูให้ละเอียดเลยนะครับจะเป็นลักษณะของลักษณะของหมี่คั่นลายผสมก็คือ ถ้าดูใกล้ๆถึงจะเห็นเป็นลวดลายนะครับถ้าดูไกลๆก็เหมือนกับผ้าสีล้วนเช่นเดียวกันกับสุภาพบุรุษนะครับก็ในรูปแบบของรัตนโกสินทร์ตอนกลางนะครับมาปรับใช้ให้เกิดความสวยงามนะครับสำหรับขบวนฟ้อนนะครับฟังจากเพลงก็คือลักษณะของเซิ้งบั้งไฟนะครับแน่นอนครับเครื่องแต่งกายก็ใช้แบบของพื้นเมืองอีสานนะครับคือผ้าลักษณะของผ้าหมี่ผสมขิดหรือผ้าหมี่ขิดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าของหมี่คั่นนะครับ
ครับ
ครับผม
ขบวนถัดไปเป็นขบวนฟ้อนท่านอาจารย์ยอดยิ่งก็วิเคราะห์เป็นที่เรียบร้อย นะครับคุณพ่อคุณแม่ได้วิเคราะห์กันเห็นแล้วว่าการแต่งกายในแต่ละชุด นะครับในแต่ละชุดในแต่ละคณะ นะก็จะแตกต่างกันออกไปเราก็จะได้ความรู้ว่าทำไมขบวนฟ้อนชุดนี้แต่งแบบนี้ขบวนฟ้อนชุดนี้แต่งแบบนี้คนถือพานคนถือป้ายแต่งแบบนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ยอดยิ่งคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ทั้งหกทั้งเจ็ดท่านนะฮะที่มาตัดสินขบวนบั้งไฟนะครับเพื่อถวายแด่องค์หลวงพ่อพระไสยเพื่อถวายแด่พระธาตุอรหันต์พันปีขอบคุณต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตานะครับของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรคุณนะครับ รองศาสตราจารย์ดรเจ้าวัดวัดโพธิ์ชัยพระรามหลวง ขอบคุณไปทางท่านคุณพ่อไพรัตน์บางสอน นะครับไวยาวัจกรวัดโพธิ์ชัยนะครับ ที่ได้ดูแลในเรื่องของงานบุญประเพณีบุญเดือนเจ็ดนะครับบุญบั้งไฟเดือนเจ็ดถวายแด่องค์หลวงพ่อพระไสยครับขอบคุณทุกชุมชนนะครับนี่คือชุมชนวัดธาตุนะครับ
บ่ได้มาที่ทอดใจ ความพอใจเกิดถึงตา บ่ได้มาความพอใจ แม่ละผู้ใดมาบอกว่า เสียงคนซาละไปหอดชาว เพียงประสงค์เสียงนางไทย ที่ยกให้เป็นพื้นที่ บุญไทยที่เขาไปเสียง เสียงเบาละไปหอดแดนไทย เป็นตัวไทยสิเจ้า บุญแต่ปีก็ได้ถึงจาง ความประสันแสดงเพียงกัน เบาดังดังอย่าได้ใจร้อน น้ำเอาแฟนจะคนเขาซา ไปกะว่าน้ำไทยใจเกิน คิดกับเพื่อนจะไปเห็นหน้า เสียงคนซาที่อยู่ก็ทอ คิดคนพ่ออย่าได้เป็นสู้ ตั้งใจสู่เฮ็ดบังไฟหลอน งามขักน้อยใจอยากได้ คิดอยากให้แม่ยิ่งเป็นเมีย บ่ได้เสียจะใช้ไหมไว้ ให้พวกไทยละน้ำของละไม้ ว่าพี่ชายมาห่มมาห่อ เบากันหลอดให้น้ำไทยฟัง อานิจังสังขารบ่เที่ยง บ่ได้เมียก็ยังสุขใจ
ครับพี่หน่อยครับสังเกตนิดนึงนะครับว่าขบวนที่สองนางรำขบวนที่สองเนี่ยนะครับจะเป็นอีกวัยหนึ่งนะครับขบวนแรกจะเป็นลักษณะของเด็กๆวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นวัยเด็ก แต่พอมาถึงขบวนนี้นะครับก็คือขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงขั้นสูงวัยนะฮะ พี่หน่อยมีความรู้สึกยังไงครับกับการจัดขบวนแบบนี้ครับ
โอ้โอ้โอ้
กำลังตั้งใจฟังคอนเสิร์ต
โอ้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 
ขบวน รถ บั้งไฟชุมชนวัดธาตุ นะ ชุมชนวัดธาตุนะก่อนที่จะถึงบั้งไฟก็จะเป็นผาแดงนาใหม่ครับ ผาแดงนาใหม่ครับท่านจากยอดเยี่ยม นะการนั่งแบบสวยงามครับ นี่คือบั้งไฟของชุมชนวัดธาตุครับ
ค่ะจากชุมชนวัดธาตุนะคะ สำหรับความเชิญนั้นชัดเจนนะชัดเจนนะเสียงดังฟังชัดนะ ก็ขอชื่นชมใน ความคิดสร้างสรรค์เช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับปีนี้ทางวัดโพชัย